อันนี้เป็นโรงเรียนแม่วังวิทยาคมหรือเปล่าไม่แน่ใจนั่นอ๋อวังเหนือวิทยาคมวิทยา
สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนครับ นี่คือคลิปวิดีโอชุดแรกจากช่อง TitoOverdrive ครับ โดยในทริปนี้ผมจะพาพวกเราเดินทางไปยังบ้านสปัน อำเภอ Bokleau จังหวัดน่านครับ สำหรับคลิปแรกเราจะตั้งต้นจากตัวจังหวัด Chiang Mai ขึ้นเหนือไปยังแม่ขจาน ผ่านอำเภอวังเหนือ แล้วแวะค้างคืนที่ Phayao 1 คืนครับ หลังจากนั้นเราจะเดินทางไปยังอำเภอเชียงคำแล้วตัดขึ้นไปภูลังกาผ่านอำเภอสองแควเพื่อไปพักที่อำเภอ Pua จังหวัดน่านอีก1คืน ซึ่งจุดหมายปลายทางของเราก็คือบ้านสปันอำเภอ Bokleau จังหวัดน่านครับ สำหรับเส้นทางขากลับนี้ ผมจะแวะเข้าไปยังตัวอำเภอเมืองน่านก่อน จากนั้นเราจะกลับไปที่ Phayao โดยผ่านเส้นทางอำเภอเชียงม่วนและอำเภอดอกคำใต้ เพื่อกลับไปนอนที่ Phayao ในคืนสุดท้ายครับ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวสุดท้ายที่เราจะไปแวะก็คือ อุทยานแห่งชาติแม่ปืมที่อำเภอแม่ใจครับ โดยสรุปแล้วเส้นทางที่เราไปเที่ยวในครั้งนี้จะมีสถานที่ท่องเที่ยวให้เราได้แวะพักแวะชมมากมายเลยครับ และผมจะพยายามใส่ข้อมูลการท่องเที่ยว ให้มากที่สุดเพื่อจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกคนครับ สำหรับคลิปต่อๆไปก็จะรันตามเส้นทางตามที่กล่าวไว้ตอนต้นนะครับ และขอรบกวนเพื่อนๆทุกคนช่วยเข้ามาคอมเมนต์เพื่อติชมแนะนำให้กำลังใจ พร้อมทั้งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับฟังข่าวสารการอัปเดตจากช่องของเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอเชิญทุกคนไปรับชมเส้นทางการท่องเที่ยวของเราได้เลยครับ